คนแรกในประวัติศาสตร์การจัดฟุตบอลช่องสาม
โอ้โห
ก็รู้สึกอายุเยอะสุดค่ะ
<laughs>
ค่ะ ก็วันนี้ผู้จัดการทีมมาคนเดียวนะคะ อีกคนก็ถือว่าปรับแพ้เลย
พี่แอน
เดี๋ยวดิ
ยังยังอันนี้เขาแบบติดภารกิจครับผม เดี๋ยววันจริงมาแน่นอน
อันนี้เรียกว่าไม่ใส่ใจลูกทีม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างในการเป็นผู้จัดการทีมมันต้องมีความเป็นมาดามหรืออะไรยังไงไหม
ต้องเอาให้แข็งแรงที่สุดค่ะ
เห็นลูกทีมของเราวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ชนะตั้งแต่แรกเห็นแล้ว
เป็นไง
คือแบบดูสิคะของเราคือแบบคุณภาพจริง ๆ เราไม่พูดเยอะค่ะ
คิดว่าคุณภาพของนักเตะทีมเรามันอยู่ตรงไหนยังไงบ้างคะ
ยังไงคะ
ทีมผมเนี่ยเรียกว่ามีคุณภาพมากเพราะว่านักกีฬาเยอะครับทีมผมมีวินัยด้วยแต่ละตัวแข็งทั้งนั้นเลยเล่นฟุตบอลมาบ่อย
ครับ
ใช่
ทีมผมไม่เน้นวินัยครับ เน้นที่พลังครับผม
พลังฝีปาก
มันต้องยังไงบ้างของเราสีเหลืองเราความโดดเด่นของสีเหลือง
อ้าวพูดถึงผู้จัดการทีมก่อน ปีนี้ผู้จัดการทีมเป็นผู้หญิงแต่ว่าเป็นผู้หญิงสาย strong นะ อย่างพี่เจนกับพี่แอนเนี่ยเขาก็เป็นแบบว่า sporty girl อยู่แล้วออกกำลังกายอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เพราะนั้นแล้วเนี่ยคือปีนี้เรื่องของกำลังใจอะไรมาเต็มแน่นอนนะครับแล้วก็ปีนี้เอ่อนักฟุตบอลของเราเนาะก็แบบมีน้องๆที่ขึ้นมาบอกว่า
วิ่งแทนเรา
เออวิ่งแทนเรามาเสริมทีมกันเยอะเลย
คือเราพอเราแบบเริ่มเหนื่อยแล้วน้องๆก็วิ่งแทน
ถูกต้องมีน้องๆที่บอกโอ้โหเตะบอลเก่งๆ
แล้วก็ไม่วิ่งแทนเดี๋ยวพี่วิ่งแทน
แต่ที่แน่ๆบอลปีนี้สนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างทีมผมเนี่ยก็คือแบบเป็นทีมแห่งเพื่อนอยู่แล้วเป็น friendship นะครับผมสนุกสนานแน่นอนเน้นฮา
มาซ้อมก่อนทีมนั้นนะ
ความโดดเด่นของทีมเราคืออะไรสีเหลือง
ฮะ
ทีมแล้ว
อ๋อให้ผมพูด
นี่คุณเด่นคุณ
อยากตอบไหม
จุดเด่นของเราคืออะไรฮะจุดเด่นของทีมเรา
ฝากบอกทีมนู้นว่าเก็บขิงไว้กินกับโจ๊กดีกว่าครับ
ผมจะพูดให้ฟังอีกทีนึงว่าไง
เก็บเก็บขิงไว้กินกับโจ๊กดีกว่านะถ้าคิดว่าเจ๋งจริงเอาโกมาตั้งตรงนี้เตะแข่ง
เก็บเก็บขิงไว้กินกับ
เก็บขิงไว้กินกับโจ๊กดีกว่าครับ
สักหนึ่งตอบแทนเด็กมาฟาดเด่นคุณกลับสิ
อะไรนะ
ขออีกสักหนึ่งคนมาฟาดเด่นคุณกลับ
ส่งคุณส่งมาเลยส่งมาตัวตึงกระทิงเอากระทิงมา
เฮ้ยกระทิงมานี่ดิกระทิงน้องพี่
เฮ้ยน้อง
เดี๋ยวแต่ว่าระหว่างที่เรียกกระทิงอ่ะกระทิงยืนคุยอยู่กับสีเหลืองนะ
กระทิง
เมื่อกี้เด่นคุณบอกว่าพวกเราเก็บขิงวิ่งกับโจ๊กเหอะเราไงดีวะ
พี่
พี่น้องกันไอ้น้อง
อะไรนะครับ
ไอ้น้องกัน
โอเคก็เดี๋ยวรอดูนะครับของสีม่วงพวกผมมาเอาจริงนะของจริง
อ่า
บอกเด่นคุณบอกเด่นคุณคำหนึ่งนี่บอกเด่นคุณคำหนึ่ง
พี่ระวังนะ เก็บนะแล้วผมก็คิดเลยไม่ทันด้วยตอนนี้ผมมา
คำพูดมากมายแต่ธรรมดามากเลย
นี่ตัวตึงแล้วเราอะเอออยู่นี่แหละ
มีแผนการเล่นหรือยังมีแผนการเล่นหรือยัง
โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้อมเดี๋ยวรู้เลย
แผนการนอนก่อนไหม
เอาแผนการนอนก่อนดีกว่าให้ทุกคนได้มาซ้อมให้ครบกันก่อน
ครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวยังไงแผนการเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะมีพี่ๆ นะครับจากทีมของช่องสามนี่แหละนะครับเป็นพี่นักฟุตบอลที่เขามาติวให้เราด้วย
ใช่ แต่ว่าปีนี้ที่จุดเด่นอย่างหนึ่งคือเราจะได้เห็นน้องๆใหม่ที่ยังไม่เคยร่วมเตะฟุตบอลช่องสามเลยปีนี้น่าจะได้ลงสนามกันเยอะ
ครับผม
พูดถึงความดีต่อใจหน่อยหลายคนบอกว่าคิดถึงเหลือเกินงานบอลช่องสาม
อ่า
เราก็คิดถึง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คือรู้สึกว่าเหมือนเป็นอีเวนต์ใหญ่ของช่องสามที่ห่างหายไปหลายปีคือจริงๆแบบรู้สึกเหมือนแบบสามปีสี่ปีได้
เหมือนเป็นงานกระชับมิตร
ใช่แล้วตอนนี้พอกลับมาอีกครั้งเหมือนเพื่อนๆทุกคนนักแสดงนอกจากจะเจอที่กองแล้วตอนนี้มันเหมือนได้กลับมาเจอกัน แล้วก็ได้ร่วมงานฟุตบอลงานใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คือไม่ใช่แค่มีแค่ฟุตบอลอย่างเดียวมีโชว์ด้วย
ใช่ดีต่อใจแน่นอนเพราะว่าบรรดาแฟนคลับก็จะได้มารวมตัวกันด้วยนะครับมาส่งเสียงเชียร์กันมาแบบมาแปลอักษรมาเล่นนู่นเล่นนี่กันบนสแตนอะไรอย่างเงี้ยสนุกแน่นอนเป็นภาพที่แบบว่าเราห่างหายกันมาสามปีครับผม
ใช่ครับ
ณเดชน์เรียกแฟนคลับ
มาเลยครับผม
แฟนขอโปรเจกต์ขออะไรอย่างนี้
ไปได้ครับ
เยี่ยมมาก
ยี่สิบหก มีนาคมนี้ครับผม
ธรรมศาสตร์
มีอะไรจะพูดไหมเราแบบเตะลูกโทษไม่เข้าสิ
ปีนี้ผม train
ผมทำประวัติศาสตร์ครับ ผมจะเตะไม่เข้าทุกปีครับ
ปีนี้ปีนี้ต้องเข้า ปีนี้ต้องเข้า
ปีนี้เข้าปีนี้เข้า
กัปตันแล้วก็ผู้จัดการทีมบอกว่าปีนี้ต้องเข้า
ปีนี้ train เลย
ได้
แบร์ต้องได้
ได้ครับ คือถ้าผมไม่เข้ามันผิดที่
พี่พี่เกสพี่ก็ได้
ส่วนคุณครับ คุณอยู่สีเหลืองแล้ว
อะไรครับ
คู่มั่นคุณอยู่สีอะไรครับ
นั่นแหละสิครับก็ต้องอยู่สีเหลืองสิครับ
สีเหลืองเหมือนกันเหรอ
สีเหลืองเหมือนกัน
อ๋อ
หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้แหละเดี๋ยวเอ่อเราพร้อมระเบิดพลังในสนามแน่นอน
อ๋อ
ทุกๆสีนะครับระเบิดความสนุกให้ผู้ชมได้ได้ดูแน่นอน
อ่าโอเค
เจมมาด้านหลังมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆไหมคะ
อ่าสองคนสองคน
คุณครับคุณครับ
ครับผม
มีอะไรจะฝากถึงกองเชียร์ไหมฮะ
ก็ฝากมาเชียร์พวกเราเยอะๆครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีม่วงก็มาเชียร์พวกเรา แล้วก็มาเชียร์ช่องสามนะครับ ทุกคนที่ช่องสามต้องมาแน่นอนครับ
ครับผม
ครับผมก็ฝากเชียร์ทุกคนเลยครับ ฝากเชียร์ตั้งแต่ตอนซ้อมเลยนะครับ พวกเราสัญญาว่าจะมาซ้อมกันใช่ไหมครับ
เออเป็นไง
ซ้อมแน่นอนเพื่อพี่บอย
คุณนายปีนี้โชว์คุณจะขึ้นรถแห่ของรถทีมใครดีครับผม รถแห่
พี่ขึ้นด้วยไหม
ไม่รู้
จากมีรถแห่ก็ไม่ได้ทำอะไร
ก็นั่นแหละครับผมติดตามกันวันที่ ยี่สิบหกมีนาคม
ครับผมมา
โอเคไหมคะ
อ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ